มาถึงสนามก็ เครื่องหลับซะแล้ว เนี่ยผู้ชมขอบสนามครับ พี่น้องออฟโรดแถวๆพื้นที่ วังจันทร์จังหวัดระยองนี่เยอะจริงๆครับคนผู้ชมเยอะครับ ไม่รู้รุ่นอะไรครับผมเพิ่งมาถึงครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครับบ่ายสามโมงเย็น ของวันศุกร์นะครับตรงนี้เป็นรุ่นโอเพ่นครับ
ไปแล้วครับ
มาก็
ไปดีครับ
วินขึ้นขวาเลยครับวิ่งมาตามลำคลองนะครับ แล้วก็วินขึ้นขวาไป
ครับตอนนี้
น่าจะเป็นไอ้รถไอ้เจ้านัดออโต้โฟร์วิวครับส่วนฝั่งนี้ก็รถมาดามหนามเรียน อันนี้น่าจะเป็นรถรุ่นของ hardcore นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับอีกหน่อยครับไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหน
อยู่ที่ป้ายเจ็ด
นะต้องวิ่งไปด้านในทางนู้นนะครับ
ตอนนี้นะครับป้ายหนึ่งเราก็ผ่านอุปสรรคมาได้แล้วหมดแล้วครับ
คล้ายๆว่าจะเป็นรุ่นมินนอนนะตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ครับ มีสองมอเตอร์อยู่ข้างหลังนี่ hardcore ครับ hardcore มาดามตอนนี้ มาดามไปถึงนี่ตอนนี้ผมขอถ่ายสเปซสปาหน่อยนะครับเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับนี้ มาดามก็จ่อวินแล้วครับ ดึงเชือกเหน็บซะแล้วโน่นนะ หนองปือเปล่า เสียงเครื่องนี้คล้ายๆหนองปือครับ จ่อขึ้นมาก็ take แล้วก็วินเลยครับ ส่วนมาดามนี่ลงตรงนี้ครับ ดีครับลงตรงนี้แล้วก็ หักซ้ายขึ้นไปครับ hardcore โอเคฝั่งรู้รุ่นแล้วครับ หนองเปอร์ครับไลคอ สู้ครับ อ้าวขึ้นด้วย กลายเป็นขึ้นเฉยเลยครับ ฝั่งนี้ hardcore ครับ โอ้ถ้าเชือกขาดมีพลิกครับ มาดามครับมาดาม
ขยับครับขยับไป
ได้ครับ นี่นะครับ hardcore ครับ
เครื่องปั่นวัดเครื่องปั่นไฟเราตัว
ขึ้นไปแล้ว
จุดสองแปดครับห้าจุดสองหนึ่งจุดสองแปดครับอ่าแล้วครับมาดีครับ
เอามาดู รถใครเลยเนี่ย การ์ตูนครับการ์ตูน โอ้รถปัดไฟปลิวเลยครับ ไปครับ ช่างหมายเพื่อนกันสี่คูณสี่ครับ โอ้ย ว่ามไปหรือเปล่า ดันต่อเลยโอ้โหเอาจนได้ นี่ครับช่างหมายครับเพื่อนกัน
โอ้โหตะแคงเหลือสอง
ตะแคงก็ไปได้ครับ
กลับมาได้ครับ
คันนี้ใช่ล็อกของไฮวินนะครับ
นักแข่งก็ไม่ธรรมดาครับโหดๆครับ วันนี้นักแข่ง
ลงไปแล้ว
หัวกะทิอยู่ที่นี่รวมกันอยู่ที่นี่หมดครับจากเดือนพี่สอนครับพี่สอนนำทีมกับวันที่หลังนะครับ
นี่ ลงแล้วครับ
ครับฝากงานด้วยนะครับวันที่สองถึงสี่ครับ ครับฝากกันด้วยครับการละสินครับงานการกุศลนะครับ
โอ้สองที่สี่กาฬสินธุ์ครับ
แน่นอนครับรางวัล
ไปแล้ว นี่ครับเพื่อนกันครับ
นี่ครับเอา
แม่สวยครับขาแล้วครับ
ผมว่าต่อหัวสามนาทีกว่าๆแน่นอน
ไปครับถนนโอเพ่นขึ้นไปแล้วครับอ้าวเปลี่ยนคันไปแล้ว
ครับช่างศักดิ์ครับเอา
โอ้โหวิ่งไปแค่ไม่ถึงไม่ถึงสามนาทีครับสองจุดเจ็ดเองครับ สุดยอดครับ
ช่างหมายทำได้ครับช่างหมายครับเพื่อนกันสี่คูณสี่ครับ
ต่อต่อครับ ไม่รู้รถใครครับ เดี๋ยวต้องมาทางผมเนี่ยครับ เทคแรกถอยครับ น่าจะเป็นรถสไตล์ของลุงหมุยครับเพราะดูเสื้อแล้ว ล้อลอยเลยครับ จะต้องเลี้ยวมาหาผมเนี่ยครับ หลงทางครับ ต้องออกขวาของรถนะฮะ ซ้ายของจอ ไหลคอครับไหลคอ ป้ายสิบครับนี่ป้ายสิบถ้าโดนไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้สะกิดเลย โอ้แน่นอนใกล้ถึงเว้ย ไปแล้วอ่ะมาดูที่จะสู้หรือจะวินสู้ก่อนครับ ตรงแล้วน่าจะติดแล้วครับ สั่งวินแล้วครับ แต่ทำไมไม่เดิน
อย่าหยองครับอย่าหยองอย่าหยองนะมุยอย่าหยอง
อ้าว ย้ายมาดู hardcore บ้าง ช่วงวินฝั่งนู้นไม่เดินครับ
หักศอกขวา
แล้วก็ยังไงจะสู้หรือไง วินไม่เดินสงสัยต้องสู้แล้วครับ
ขวานะครับดูครับตันมาครับตันมาครับ คนไปคนมา
สู้ครับวินไม่ทำงานตัดสินใจสู้ครับ โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงเลย ต้องเอาให้ได้ครับ ถ้าไม่ได้ดีเน็ตแน่ๆครับ
อะไรวะต่อเลยวะ แอบอยู่ในป่า
ยังไง เครื่องไม่กำกำลังไม่ได้ครับ รอบหายครับ ควันท่วมเลย
การลงตรงนี้ครับ
ขยับมาดู hardcore บ้าง ไม่รู้ใคร
กำลังจะหัวลงน้ำแล้วครับ ลงต่อนะครับเอาแล้วครับวัดกันที่นี้ครับวัดกันที่นี้ใครจะวิ่งได้ไวกว่ากันนะครับ เวลาไปแค่สองนาที
วินหักศอกเลยครับแล้วก็ชันค่อนข้างชันครับ
หลบนะครับหลบนะครับเอาแล้วครับอ่า
น่าจะมีเจ็ดสิบ
มาแล้วครับถึงมาแล้ว
หกเจ็ดสิบครับองศา
ของเบลที่ต้นไม้ครับตอนนี้โหเดเวอร์
เดินวินแล้วครับ
วิ่งนิ่งๆครับเสียงคันเร่งไม่ได้ยินเสียงเลย เสียงเครื่องยนต์เบาๆครับใช้วินครับเอาแล้วครับเติมคันเร่งมาครับ
เสียวครับ เพราะจะพลิกไปนี่คนขับจมน้ำเลยครับ
เครื่องน่าจะไม่สมบูรณ์เวลาดีด้วยเอาแล้วครับ
ขึ้นไปได้ครับจรวดนี่เองครับ ส่วนไลท์คอก็กำลังแก้ปัญหาเรื่อง winch อยู่ครับ
ดูครับจะได้สามนาทีครึ่งไหม
มี winch ตัวเดียวครับ ไม่ทำงานทั้งนั้น
ทันไหมครับ
อ้าวไลท์คอครับดูเหมือนจะใช้ winch สำรองตัวหน้าครับ ทำไมไม่ใช้ตั้งนานแล้ว <laughs>
สมพงษ์คอกซิ่งจากราชบุรีครับ
แม่ ขึ้นไปได้ครับ
หลักแรก
มาดู Super Open มาครับการ์ตูนครับ
ไปได้ดีครับตอนนี้ไม่มีใครได้
สีส้มๆนี่ไม่แน่ใจว่ารถใคร
วินเลย
ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น Hardcore
วัดกันที่ป้ายเจ็ดนี่เลยครับป้ายเจ็ดกับป้ายเก้าครับ
เนี่ยฝั่งนี้ก็ Hardcore นะครับ การ์ตูน winch ก่อนครับ แหมสลับมาที่ Hardcore รถ body อย่างนี้เสียเปรียบครับ เป็นหัว cab body เกือบเต็มเลยครับ มาดู เนยอ่าหลองล่องอะไร ล่องเอียงครับล่องเอียง
ป้ายเจ็ดนี่ครับดูครับการลงครับการแต่งตัวลงครับ
ตะแคงหลายขั้นเลยครับตรงนี้ เอายังไงเอายังไง ดูที่จะคว่ำไหม
ไปแล้วครับดันเลยครับมาดันเลยครับโอ้โหสวยครับลงได้สวยครับเอาครับ
อ่าสวยครับ แหมสวยเลยครับ
เหลี่ยมสวยครับครับ
หมอลงน้ำแล้ว
ลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับ
โอ้ body
โอ้โห โคเดเวอร์เรา
เต็มดีจริงๆครับคันนี้วิ่งจรวดครับ
ลากวินมาแทบจะเกี่ยวแล้วด้วยเนี่ยรถยังไม่ลง
จรวดถ้าวิ่งอย่างนี้นี่ถ้าวิ่ง
บ่อน้ำเลย ไว
เครื่องหมดกำลังนี่เรื่องใหญ่ครับ
อยู่ที่เวลาครับ
เพราะว่าไม่มีเบรกครับ
เอาละครับ ยังไม่มีใครที่จะตามได้ครับตอนนี้ ยังไม่ได้เกี่ยววินนะครับสองนาทีสี่สองนาทีห้าสิบแล้วครับ อ่าครับ หลังๆต้องทำกันแล้วครับจะต่อเวลาขึ้นที่หนึ่งนะครับต้อง ทำไม่ต่ำกว่าสามนาทีนะครับ ด้วยครับ
ฝั่งนี้ยังวิ่งไม่ได้ครับทะเลาะกับเกียร์ก่อน
เดินไปก็ไม่ไหวแล้วครับวิ่งไปวิ่งมาจะเป็นลม
การ์ตูนขึ้นไปโน่นแล้ววิ่งฟ้า
ตะกระช้าได้ข้าวเหนียวห่อเดียว
ไฟฟ้าไม่ต้องทะเลาะเกียร์อ่าแล้วถ้าเกียร์จับได้ก็ไปแล้วครับ
เอาแล้วครับเงียบไปอยู่ในบ่อครับมองไม่เห็นด้วยครับเวลาก็เดินไปสามนาทีสิบห้าแล้วนะครับ
นี่แหละอย่าให้เชือกขาดโลหลุดเด็ดขาดครับหงายท้องแน่ๆครับ
เอาแล้วครับ มาแล้วครับฟันมาแล้วครับฟันของ มาแล้วครับ
นี่ต้องม้วนเดียวครับ
นี่ครับโอ้โหแต่งตัวนานระวังครับ
ทีนี้ก็ต้องทะเลาะเกียร์ต่อ
แต่งตัวนานไปหน่อยครับกว่าจะวิ่งจะทำงานครับกว่า
เพราะว่าต้องกด V
ทำงานร่วงเลยครับ
V low winch ครับโอ้โหโน่นขึ้นไปแล้วโน่นจรวดครับ เอามาดูติ๊กเกอร์ครับ
ตอกเวลาไม่ดีไม่ต้องเดินจับมือก็ไม่ดีตอกเวลาไม่ดีมาก
อันนี้ ฟาดแชมป์ไปหลาย
ใครตอกได้
รายการเลยทีเดียวครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับ
ติ๊กเกอร์ครับ
เอาละครับสี่เอาแล้วเข้าโค้งสวยด้วยครับ
ติ๊กเกอร์นี่ฝีไม้ลายมือดีครับ นี่มานี่แล้ว คันนี้จิกกะปินครับ รุ่นวินนอนนี่ห้ามใช้จรวดนะครับ ดูเหมือนจะสู้ครับโอ้โหแรงจริงๆเครื่องครับ ไม่ต้องวินหรือเปล่าโอ้โหไม่ต้องวิน แรงจริงๆครับ ป้ายที่หนึ่งเอง เผาหน้าไม่จับครับ ผลก็คือ เอ่อวินครับ เป็นรุ่น เอา เชือกไม่เก็บซะแล้ว จะโหลดครับดูเหมือนจะโหลดแน่ๆครับ
ไม่ไปก็ถอดหมวกเลย
อันนี้นักแข่งเก่านะเก่งมากคนนี้ ถอดหมวกครับยอมแพ้ครับรถไม่สมบูรณ์ครับ